โอเคครับเพื่อน มาดู ข้อนี้ การหาพื้นที่และปริมาตรโดยใช้อินทิเกรตหลายชั้น ในกรณีคือเราใช้แบบ 2 ชั้น เรามาดู โครงสร้างหรือไวยากรณ์ของมันก่อนนี่ area เท่ากับ อินทิเกรตนี่ เรามาดูขั้นตอนการทำของมัน 1 เราต้องวาดรูปพื้นที่ขึ้นมาแค่นั้นนี่ เรามี สมมุติเรามีนี่ พาราโบลา ปึ๊บ ก็มีพื้นที่มาตัดมันชื้อๆนะฮะนี่ งานพื้นที่ตรงนี้ นี่เป็นล้อม โอเค แรกเราพื้นที่2วัดแท่งสี่เหลี่ยม ในการวัดแท่งสี่เหลี่ยมนี่ ขนานแกนไหน เอาแกนนั้นขึ้นก่อน ต้องเป็นรูปแบบเดิม ตลอดแนว แล้วก็ห้ามชนกันห้ามชนเส้นเดิม ที่เราหมายถึงก็คือแบบนี้ จากนี้เราให้มัน นี่คือแกน y อันนี้คือแกน x เรามาดูนี่ ถ้าเราให้มันขนานกับแกน y ก็คือมันดูนะ มันคือตัวนี้ มันก็จะเลื่อน แท่งสีน้ำเงินเนี่ยมันจะเลื่อนให้เหมือนกัน ทุกแนวเดี๋ยววาดดูไหม นี่ ดูนี่มันมาล่างนี่ มันเสมอเหมือนตลอด แต่เราลองมาดู ถ้ามัน ขนานกับ x เห็นไหมมันเป็นเส้นเดิมแบบนี้เราก็ไม่เอา แสดงว่าเราต้องได้แบบเดียวคือแบบนี้ dy ขึ้นก่อน มา แล้วก็ ตั้งสูตรหาพื้นที่และ ช่วงในการใส่อินทิเกรต โอเคเรามาดูข้อนี้ หาพื้นที่ในจุลภาคที่ 1 ล้อมรอบด้วย y เท่ากับ x กำลัง3และ y เท่ากับ x มาดูสมการ y เท่ากับ x กำลัง3ก่อน ถ้าเพื่อนยังไม่รู้เป็นแบบไหนก็ เดโมช่วยได้ แต่นี่มันน่าจะเป็นพาราโบลาครึ่ง ข้างลบครึ่ง แบบนี้ พาราโบลาครึ่งบนพาราครึ่งล่าง วาด นี่ x กำลัง3มาดูไอ้นี้ y เท่ากับ square root x ก็คือ ครึ่งหนึ่งของ พาราโบลา นี่คือแบบนี้ นี่แบบนี้ใช่ไหม แต่มัน root เอาถ้าติดลบ root x เนี่ยก็เอาด้านล่าง ถ้า root x ก็เอาข้างบนอันนี้มัน root x ก็เอาข้างบนก็เอานี้ไป ทีนี้เราก็จะได้พื้นโดเมนของมันละก็คือพื้นที่ ปิดล้อมของมันก็คือนี้ ขอขยายให้ใหญ่ก่อน นี่ มาดูนะ ก็ทีนี้ เราก็ต้องสร้างแท่งสี่เหลี่ยมขึ้นมา ในกรณีแบบนี้มันจะ แบบนี้ก็ได้ขนานแกน x ก็ได้ หรือ ขนานแกน y ก็ได้ เลือกได้ทั้ง2รูปแบบ นี่คือมันเป็นตลอดแนวนี่ตลอดแนวตลอด แบบนี้ก็ตลอดแนวตลอด นี่เราขอเลือก dy ขึ้นก่อนเพราะมันให้ y มาด้วยมันน่าจะสะดวกกว่า ก็ไปจากไวยากรณ์มันว่า integrate 1 d เราเอา dy ขึ้นก่อน ขอขนาดแกน y นี่ทำนี้ dx เรามาดูว่า y เนี่ยจากไหนถึงไหนก็มันก็คือจากไอ้เส้น y เท่ากับ x กำลัง3นี่ y x กำลัง3ถึง y เท่ากับ root x เราเขียน y เท่ากับ x กำลัง3ถึง square root x เรามาดูว่าจุดตัด dx ก็คือจุดตัดของมัน คือจากจุดนี้ตรงนี้ จุดตัดของมันก็คือ จุดร่วมกันก็คือจับมาเท่ากันได้เลยก็เป็น x กำลัง3หาจุดตัด x กำลัง3เท่ากับ square root x ได้ x กำลัง6เท่ากับ x X กำลัง6ลบ x เท่ากับ0 x คูณด้วย x กำลัง5ลบ1เท่ากับ0 x มันเท่ากับ0และลบ1และ1ได้0และ1แสดงว่าอินทิเกรตให้0ถึง1แล้วก็อินทิเกรตต่อเลยครับ0ถึง1อินทิเกรต y อินทิเกรต dy ก็เป็น y x กำลัง3ถึง root x dx ก็แทนเข้าไป0ถึง1 root square ลบ x กำลัง3 dx ก็อินทิเกรตต่อได้ อินทิเกรตอันนี้ก็คือ x กำลัง1ส่วน2ก็เป็น x กำลัง3ส่วน2 2ส่วน3ลบ x กำลัง4ส่วน4จาก0ถึง1ก็ได้เป็น2ส่วน3ลบ1ส่วน4ข้างหลังก็คือ0หมด2ลบ1ก็คือ8เหลือ12ก็คือได้